สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการอ่านให้ฟังนะครับรายการนี้พยายามเอาข้อมูลที่มีบทความสัมภาษณ์ดีๆนะครับที่น่าสนใจมาอ่านให้ฟังเพื่ออย่างน้อยเนี่ยจะได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเพราะผมเชื่อฮะว่ามีหลายสื่อที่พยายามจะบอกกล่าวเล่าเรื่องแล้วทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นและมีหลายท่านที่ยังไม่ได้อ่านบทความที่ผมจะอ่านนี้นะครับมาจากเว็บไซต์ของ BBCNEWS Thailand นะครับซึ่งได้เชิญนะครับน้องสองคนนะฮะมาสัมภาษณ์ด้วยกันครับเป็นเปิดบทสนทนาของนักศึกษากลุ่มไทยภักดีกับประชาชนปลดแอกว่าด้วยท่อน้ำเลี้ยงเพดานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้สื่อข่าว BBC ไทยก็คือคุณหทัยการตรีสุวรรณนะฮะแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ครับโดยคุณภริศจิตเป็นธม ผู้สื่อข่าววิดีโอนะฮะก็ขอขอบพระคุณ BBCNEWS จะมีลักษณะของการ ยิงหัวข้อนะช่วงไหนที่เป็นหัวข้อผมจะบอกว่าเป็นหัวข้อนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของบทสัมภาษณ์แสดงความเห็นในการอ่านนะฮะจะไม่มีการเติมความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำความเข้าใจ นะครับในบทความแล้วท่านไปพิจารณาตัดสินกันเองนะครับผมจะอ่านตรงๆเลยก็แล้วกันนะครับเริ่มครับ คำประกาศ1ความฝันในการมีระบอบประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงของนักเรียนนักศึกษา และประชาชนที่เรียกตัวเองว่าคณะประชาชนปลดแอกได้ทำให้เกิดการรวมตัวของคนไทยอีกกลุ่มเพื่อทำภารกิจดับความฝันของฝ่ายแรกเพราะเห็นว่ามีความพยายามท้าทายก้าวล่วงและจาบจ้วงสถาบันและทำให้ต่างฝ่ายต่างตกอยู่ในวังวนของวาทกรรมล้มเจ้าและโหนเจ้า เยาวชนไทยสองคนที่เกิดและเติบโตในประเทศเดียวกันมีพื้นฐานทางครอบครัวใกล้เคียงกันเป็นนักศึกษาเหมือนกันกลับมี3นิ้วไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน3นิ้วของภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือไมค์สมาชิกกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะประชาชนปลดแอกสื่อถึงเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพเธอยอมรับว่าแม้จุดเริ่มต้นอาจดูตลกที่มาจากตัวละครเอกของภาพยนตร์ The Hunger Games แต่การชู3นิ้วได้ถูกใช้เรื่อยๆจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของการยืนหยัดต่อสู้และบอกกับตัวเองและผู้อื่นว่าเราคือคนเหมือนกันไม่ควรมีใครมากดทับเรา ขณะที่3นิ้วของเกียรติวงศ์สงบหรือลีผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มที่ใช้ชื่อว่าไทยภักดีสื่อถึงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เขาอธิบายว่านิ้วโป้งหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คอยประคับประคองเกื้อหนุนอีก2สถาบันพลางแสดงท่าทางการหยิบจับสิ่งของซึ่งทำได้ไม่ถนัดนักหากปราศจากนิ้วหัวแม่มือ คำถาม มีท่อน้ำเลี้ยงไหม คำสัมภาษณ์แม้ต่างความคิดต่างความมุ่งหมายทางการเมืองแต่ทั้งคู่นั่งสนทนาอารยะกันได้เกินกว่าชั่วโมงโดยไม่ใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหาและเมื่อต้องชี้ขาดลำดับก่อนหลังพวกเขาก็ตกลงกันได้ด้วยวิธีแบบบ้านๆที่เด็กไทยรู้จักดีนั่นคือเป่ายิงฉุบแต่ถึงกระนั้นคำถามข้อแรกที่ต่างฝ่ายต่างให้ความสนใจกลับตรงกันที่เรื่องท่อน้ำเลี้ยงอันหมายถึงผู้สนับสนุนหลักทางการเงินในการทำกิจกรรมทางการเมือง ภัสรวลีเริ่มก่อน เราโดนโจมตีเรื่องท่อน้ำเลี้ยงเยอะมากอยากรู้ว่าฝั่งที่ชอบบอกว่าเรามีท่อน้ำเลี้ยงเขามองอะไร เกียรติวงศ์ตอบที่ผ่านมามันมีความเคลื่อนไหวเชื่อมโยงกันอย่างที่เราเห็นได้ชัดเช่นสถานทูตอเมริกาดำเนินการสนับสนุนมหาวิทยาลัยนั้นมหาวิทยาลัยนี้ในการขับเคลื่อนเรื่องประชาธิปไตยในการเคลื่อนไหวของเยาวชนปลดแอกหรือประชาชนปลดแอกต้องมีองค์กรสนับสนุนงบเบื้องหลังเพราะว่าม็อบธรรมศาสตร์ที่ผ่านมาเมื่อ 10 สิงหาคมในเรื่องของแสงสีเสียงเวทีต่างๆมันอลังการมากหลายแสนหรืออาจจะแตะล้านเลยเขาก็เลยมองว่าถ้าเป็นความสามารถของนักศึกษาโดยตรงมันไม่น่าจะถึงขั้นนั้น ภัสรวลีบอกว่าอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าถ้าฉันมีท่อน้ำเลี้ยงนะคะคุณป่านนี้ดิฉันคงได้เสื้อผ้าใหม่ รองเท้าใหม่ ดิฉันคงได้ยกเครื่องตัวเองไปหมดแล้วนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงที่สำคัญมากตอนนี้ของเรามันคือประชาชนทั้งนั้นเลยคือประชาชนล้วนๆเลยเราหาทุนด้วยการเปิดกล่องขายเสื้อขายกระเป๋านี่คือการหาเงินเข้าของเรา อย่างของประชาชนปลดแอกครั้งล่าสุด 16 สิงหาคมเราเปิดกล่องค่ะเปิดเลขบัญชีโต้งๆเลยว่าเราต้องการท่อน้ำเลี้ยงเพราะเราไม่มีตังค์แล้วในการเคลื่อนที่ทุกๆอย่างเราต้องใช้เงินมากถ้าเราไม่จัดให้มันใหญ่ให้ส่งสารให้คนรับรู้ทั่วกันก็ไม่บรรลุผลที่เราจะสื่อไง กิตติวงศ์บอกเป็นไปได้หรือไม่ว่างบไปลงที่แกนนำแล้วพวกที่มาก็กลายเป็นเครื่องมือ ภัสรวลีโอ้ยไม่มีค่ะเราต้องการท่อน้ำเลี้ยงมากๆเลยค่ะช่วยบริจาคโอนเข้าบัญชีค่ะจริงๆเราก็อยากถามเหมือนกันว่ากลุ่มของลีมีท่อน้ำเลี้ยงไหม เกียรติวงศ์ ถ้าเราสังเกตในช่วงม็อบกปปส. ปี 2556 ถึง 2557 เราจะเห็นว่ามีประชาชนมาบริจาคเยอะอย่าลืมว่าคนพวกนี้ก็คือฐานประชาชนกลุ่มเดิมที่ว่ารักสถาบันประชาชนที่เขาพอมีหรือมีอยู่แล้วเขาก็บริจาค แต่ต้องบอกก่อนว่าไทยภักดียังไม่ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมแบบเยาวชนปลดแอกหรือประชาชนปลดแอกเราแค่ตั้งกลุ่มมาเพื่อจะประสานงานรับเรื่องชาวบ้านเปิดเพจไม่ได้ทำกิจกรรมเป็นม็อบต่างจังหวัดแทบไม่ได้ใช้เงินเลยแต่ผมก็มั่นใจว่าหากวันหนึ่งเคลื่อนตัวเป็นม็อบประชาชน ประชาชนที่เขามีใจรักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาก็คงช่วยทุกแรง หัวข้อรัฐประหาร 57 จุดเริ่มต้นและจุดตัดทางการเมืองของสองนักศึกษา ภัสรวลีและเกียรติวงศ์เกิดและเติบโตในสังคมชนชั้นกลางที่พ่อแม่หาเลี้ยงชีพด้วยการประกอบอาชีพค้าขายในขณะที่ฝ่ายหญิงชี้เห็นช่องว่างระหว่างชนชั้นบนกับชนชั้นล่างท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจถดถอยหลังรัฐประหารปี 2557 ฝ่ายชายยังบรรยายถึงการแลกปลากับเพื่อนบ้านที่จังหวัดตราดระบายความสุขที่ได้จากสังคมเกื้อกูลและแบ่งปันพร้อมยืนยันว่าความเป็นไทยเดิมคืออนาคตประเทศที่อยากเห็น ประสบการณ์ในการเมืองของเกียรติวงศ์ซึ่งปัจจุบันเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเกิดขึ้น 1 ปีก่อนรัฐประหารโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ในฐานะผู้ชุมนุมนิรนามกับกลุ่มกปปส.ส่วนความสนใจในการเมืองของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหานครอย่างภัสรวลีเกิดขึ้น 1 ปี หลังรัฐประหารภาพการจับกุมนักศึกษาและนักกิจกรรมในการเมืองหน้าหอศิลปวัฒนธรรมเมื่อปี 2558 ทำให้คำถามผุดขึ้นในหัวของเด็กสาวว่าในฐานะคนไทยมีสิทธิเสรีภาพแค่ไหนและประชาชนอย่างเธอมีอำนาจอะไรบ้างในประเทศนี้ เมื่อต้องรับบทนักเคลื่อนไหวทางการเมืองซะเองความรู้สึกถูกกดทับคับข้องใจที่สะสมมาครึ่งทศวรรษจึงแปลเป็นแรงผลักให้ภัสรวลีกับเพื่อนเป็นฝ่ายเปิดเกม แฟลชม็อบในนามของกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยก่อนเข้าร่วมคณะประชาชนปลดแอกในเวลาต่อมาโดยมีเกียรติวงศ์กับพวกตามมาเป็นฝ่ายปฏิกิริยา มีผู้ใหญ่หนุนอยู่ข้างหลังไหมภัสรวลีโยนคำถามตรงๆเลยคำตอบจากเกียรติวงศ์คือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมคือผู้ใหญ่ที่อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังในฐานะผู้ก่อตั้งกลุ่มไทยภักดี หัวข้อใครควรหยุดคุกคามประชาชน กลุ่มไทยภักดีเปิดตัวองค์กรเมื่อ 19 สิงหาคมประกาศ 3 ข้อเรียกร้อง ที่มีเนื้อหาหักล้าง 3 ข้อเรียกร้อง 2 หลักการ 1 ความฝันของกลุ่มประชาชนปลดแอก ในขณะที่แกนนำประท้วงต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกร้องให้รัฐหยุดคุกคามประชาชน ได้เกิดปรากฏการณ์ทัวร์ลงขุดประวัติปั่นกระแสในสื่อสังคมออนไลน์เช่นการติดแฮชแท็กตามหาลูกประยุทธ์ในทวิตเตอร์ทำให้เกียรติวงศ์ตั้งคำถามกลับไปว่าคณะประชาชนปลดแอกมีวิธีอย่างไรไม่ให้ผู้สนับสนุนไปคุกคามประชาชนด้วยกัน ภัสราวลียอมรับว่าคนในสังคมบางส่วนอาจทำไม่ถูกต้องแต่ไม่อาจจำกัดการคิดและการเลือกแสดงออกในฐานะปัจเจกบุคคลได้ทว่าการออกมาเคลื่อนไหวของประชาชนปลดแอกไม่ได้ต้องการพูดกับประชาชนด้วยกันแต่มุ่งสื่อสารกับรัฐซึ่งมีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ประชาชนและถ้าติดตามคำปราศัยของแกนนำในเวทีต่างๆจะพบว่ามีการย้ำหลักการไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นอยู่เกือบตลอด เราโดนเยอะมากค่ะไอ้พวกเด็กพวกนี้ชังชาติไอ้คำว่าชังชาติเนี่ยเรารู้สึกเจ็บปวดมาบอกได้ไงว่าเราชังชาติทั้งที่เราออกมาเรารักชาติมากเลยนะและเราต้องการให้ชาติมันดีกว่านี้ แล้วเราชังชาติตรงไหน ซึ่งคำพวกนี้มันคือคำที่ถูกผลิตซ้ำและมันบั่นทอนพวกเรามากๆนักกิจกรรมการเมืองหญิงเผยความในใจ หัวข้อวาทกรรมล้มเจ้าสู้กับโหรเจ้า แม้เป็นคนร่วมวัยแต่จินตนาการต่อระบอบประชาธิปไตยของพวกเขาเนี่ยไม่ตรงกัน คณะประชาชนปลดแอกชูหนึ่งความฝันในการมีระบอบประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยให้เหตุผลว่าต้องการให้ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้อย่างเปิดอกจริงใจและพูดกันด้วยความเคารพซึ่งจะช่วยสร้างความชอบธรรมให้สถาบันมากขึ้น การที่คนตั้งคำถามแบบพยายามเสียดสีหรือตั้งคำถามแบบอ้อมๆแบบที่เราเห็นป้ายที่ออกมาตามม็อบเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสถาบันเองก็เป็นสมการหนึ่งในปัญหาทางการเมือง หนูมองว่าเราควรต้องหยิบยกปัญหาที่มันซุกอยู่ใต้พรมออกมาพูดถึงอย่างสาธารณะได้แล้วเพื่อเคลียร์ให้กระจ่างเพื่อลดข้อครหาที่ประชาชน เพื่อลดข้อครหาที่ตัวประชาชนจะมีต่อตัวสถาบันภัสราวลีกล่าว ในสายตาของผู้ร่วมจุดประกายแห่งความฝันเห็นรัฐและคนบางกลุ่มพยายามใช้สถาบันเป็นข้ออ้างเพื่อโจมตีผู้เห็นต่างทางการเมืองซึ่งเธอชี้ว่าเป็นการทำลายสถาบันมากกว่า มันจะมีวาทกรรมว่าเราต้องการล้มล้างซึ่งมันเป็นการกล่าวหาที่เรารับไม่ได้มากๆเลยมันเป็นข้อกล่าวหาที่พวกคุณเข้าใจเราผิดพวกคุณไม่พยายามเข้าใจเราด้วยซ้ำ ภัสราวลีตัดพ้อ ขณะที่กลุ่มไทยภักดียืนยันการดำรงคงอยู่ของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหากไม่มีการพาดพิงจับจ้วงพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องตั้งกลุ่มปกป้องพร้อมระบุว่าตัวเองก็ตกเป็นเหยื่อของวาทกรรมโหรเจ้าเช่นกัน ผมว่าเป็นคำนิยามที่คนพยายามสร้างวาทกรรมเพื่อลดคุณค่าของกลุ่มเรามากขึ้นเพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้โหนเราไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอยู่แล้วเกียรติวงศ์ระบุ เปรียบสถาบันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หัวข้อต่อไป เขาย้ำจุดยืนว่าเหตุที่ต้องออกมาพิทักษ์สถาบันเพราะรับไม่ได้กับการก้าวล่วงด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จและลืมรากเหง้าของสังคมไทยที่ผูกพันเคารพนับถือเทิดทูนหรืออาจถึงขั้นบูชาสถาบันประหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมถึงถือว่าสถาบันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะสิ่งที่ท่านทำให้เกิดประโยชน์ไงฮะไม่ต่างจากเทวดาเหมือนเราขอพรเทวดาไปว่าขอให้น้ำไหลขอให้หน้านี้ข้าวออกเต็มที่ ในหลวงร.9ทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์แต่ละโครงการเป็นที่ประจักษ์ว่าชาวบ้านเหมือนขอพรเทวดาแล้วได้ผลจริงๆเขาถึงเคารพนับถือบูชาผมจึงออกมาปกป้องสถาบันตรงนี้เพราะว่ามันมีการลามปามขึ้นเรื่อยๆจากราชการปัจจุบันย้อนไปร.9 ร.7 ร.5 จนบางท่านลามปามไปถึงร.1 นักศึกษากลุ่มไทยภักดีกล่าว เกียรติวงศ์ยังออกโรงปกป้องรัฐบาลด้วยว่าไม่ได้กดขี่ปิดกั้นการแสดงความเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันตรงกันข้ามเป็นฝ่ายสนับสนุนด้วยซ้ำ นายกลุงตู่เป็นคนพูดเองว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราทรงมีพระเมตตาไม่ให้ดำเนินคดีในมาตรา 112 กับผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นซึ่งทำให้ผู้แสดงความคิดเห็นมีมากขึ้นผมว่านายกเป็นตัวจุดทำให้มีการพูดถึงสถาบันกันมากขึ้นเขาบอก หัวข้อต่อไปข้อกฎหมายคือขีดจำกัดของเพดาน ปฏิเสธไม่ได้ว่าการสมาทานอุดมการณ์ที่แตกต่างทำให้เพดานในการพูดถึงสถาบันในที่สาธารณะของคนหนุ่มสาวคู่นี้ลดหลั่นกันไป เพดานของนักศึกษาด้านกฎหมายฝ่ายกษัตริย์นิยมจำกัดไว้ที่ข้อกฎหมายตราบใดที่ไม่แตะสิ่งผิดกฎหมายก็ไม่มีใครจับกุมใคร เพดานของนักศึกษาด้านกฎหมายฝ่ายกษัตริย์นิยมจำกัดไว้ที่ข้อกฎหมายตราบใดที่ไม่แตะสิ่งผิดกฎหมายก็ไม่มีใครจับกุมใครได้ภายใต้ระบบนิติรัฐ ขณะที่นักศึกษาหญิงฝ่ายก้าวหน้าแนะให้แยกแยะระหว่างการมีกฎหมายกับการบังคับใช้ สิ่งที่เธอกับเพื่อนกำลังทำคือการปรับปรุงเครื่องมือเพื่อทุกคนพูดคุยกันได้ด้วยหลักความจริงและเหตุผลและเชื่อว่าความฝันที่นำเสนอไว้ยังอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย คำถามหัวข้อสุดท้าย ข้อดีข้อด้อยของพลเอกประยุทธ์ในมุมมองสลับขั้ว ท้ายที่สุดเมื่อ BBC ไทยของทั้งคู่ทดลองสลับข้างความคิดแล้วเพ่งพินิจไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งคู่หันไปสบตากันก่อนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างพร้อมเพรียง ข้อด้อยของประมุขฝ่ายบริหารที่เกียรติวงศ์เห็นคือความไม่สมดุลในการตัดสินใจเพราะบางเรื่องไม่เด็ดขาดแต่บางเรื่องก็เด็ดขาดเกินไป หลายๆคนที่ออกมาม็อบสำหรับตัวผมเองมองว่าเขาพาดพิงเกินแต่ยังไม่ถูกดำเนินการอะไรก็เลยยังคิดยังแซวในกลุ่มกันเองว่าตกลงนายกเชียร์ข้างใครผมไม่ได้มองว่าผมอยู่ข้างนายกหรืออะไรนะอุดมการณ์ผมคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งนายกก็ต้องฟังประชาชนตรงนี้ด้วย ส่วนข้อดีของผู้นำหน้าเดิมจากยุคยึดอำนาจถึงสืบทอดอำนาจตามความเห็นของภัสราวลีคือประสบความสำเร็จในการศึกษาของตัวเองและมีลักษณะนิสัยเหมาะสมอย่างมากกับการรับราชการทหาร ถูกต้องแล้วค่ะเขาควรเป็นทหารตามที่เขาเรียนมานี่คือข้อดีของเขาเธอจบการบรรยายคุณความดีของพลเอกประยุทธ์ไว้แค่นั้นพร้อมเสียงหัวเราะร่วน และนี่คือบทสัมภาษณ์จาก BBCNEWS Thailand อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ